สวัสดีครับ สวนบอนสีพระทำคลิปนี้กลับมาแล้ว กับบรรยากาศช่วงพลบค่ำนะครับ คลิปนี้จะพาทุกท่าน มาทำการ ผ่าบอนสี นะครับ จะทำการผ่าบอนสี ซึ่งบอนสีที่จะนำมาผ่าวันนี้ก็เอาใจ สาย dark หรือว่าหลายๆท่าน อาจจะเคยเห็นในคลิปก่อนๆนะครับสำหรับบอนสีต้นนี้ แล้วก็รู้สึก สอบถามกันเข้ามาเยอะว่าจะทำจำนวนเมื่อไหร่จะแยกหน่อจะผ่าหัวเมื่อไหร่ วันนี้ได้เวลาแล้ว และบอนสีที่ทำการผ่าในวันนี้ ได้แก่บอนสีที่มีชื่อว่า ดาวอังคารนั่นเองนะครับ เนี่ยครับบอนสีดาวอังคาร จะพาทุกท่านไปท่อง ระบบสุริยะจักรวาลนะครับ วันนี้จะทำการผ่าทำจำนวน เนื่องจากว่าเขาออกดอกแล้วแต่ไม่ติดนั่นเองนะครับ เราก็ แค่รอเฉยๆนะครับ พอไม่ติดเราก็จะทำการผ่าทำจำนวนได้เลยนะครับสำหรับบอนสีดาวอังคารนะครับ เป็นบอนใบยาวนะครับ บอนใบยาวก้านสีดำนะครับ เดี๋ยวให้มาดูกันชัดๆนะครับ ในสีของเขาอันนี้ ไม่ได้เช็ดไม่ได้ใช้น้ำเช็ดใบให้เขาจะได้เห็นชัดๆ แต่ว่า เดี๋ยวจะหาแสงก่อนนะครับ หามุมที่ถ่ายให้เห็นชัดๆ เนื่องด้วยมันก็เป็นตอนค่ำๆนะครับ ดูใบล่าสุดน่าจะชัดเจนนะครับ ใบล่าสุดนี่ บอนสีดาวอังคารตรงหูเนี่ยจะมีสีขาวนะครับ หูนี่จะขาวๆแล้วก็ เส้นใบกระดูกใบสีดำชัดเจนนะครับ สีดำชัดเจนเห็นไหมครับนี่บอนใบยาว แล้วบอนสีดาวอังคารเนี่ยก็เป็นที่ถูกตาต้องใจกับชาวดูไบได้หลายท่านที่ได้พบเห็นนะครับ ก็สอบถามกันเข้ามาเยอะมากว่าเมื่อไหร่จะทำจำนวนนะครับ วันนี้ก็พร้อมแล้วเพราะว่าเนี่ย เห็นไหมครับเขา ผสมไม่ติดนะครับ เราก็จะทำการผ่าทำจำนวนนะครับ นี่ขอบก็จะเป็น สีขาวๆแล้วก็มีแดงระเรื่อ ออกม่วงๆด้วยนะครับนี่เดี๋ยวได้ให้ดู เนี่ยนะครับนี่ โทนสีสวยมากนะครับโทนสี โทนเดียวกันกับ โวคาโนอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยดาวอังคาร นะครับ เป็นการ เล่นสีที่มีความ เข้มนะครับ ดูพื้นนี่แดงออกม่วงนะเห็นไหมนี่โอ้โหเวลากระทบกับแสงแดงออกม่วงนะครับ แดงออกม่วงนี่ครับ แล้วก็มีเขียวเห็นไหมครับนี่ มีป้ายเขียวๆเข้ามา นะครับ นี่มีขาวมีแดง มีเขียวมีม่วง มีดำมีน้ำตาลนะครับ เป็นโทนเข้มๆนะครับ เหมือนท่องโลกจักรวาลอย่างเงี้ยนะครับ ทรงใบเขาก็จะออกไปโทนมืดๆนะครับ ดาวอังคารโทน dark แบบนี้ เห็นไหมครับนี่มีป้ายเขียวด้วยใบนี้ เนี่ยไล่เขียวแบบนี้ แล้วก็การเล่นสีนี่คือเป็นเอกลักษณ์มากเนี่ยครับ เล่นสีเหมือนมณีวาสนาเนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่กว่า แล้วก็ เนี่ยเขาจะเล่นเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเล่น เล็กๆน้อยๆพอ เป็นกระใสเพราะเขาเรียกว่าเหมือนแสงแบบที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาลนะครับ เนี่ยเหมือนทางช้างเผือก <laughs> เห็นไหมครับเนี่ยเขาจะ ด่างขาวๆแบบนี้ ด่างขาวๆแล้วก็กัดสี เห็นไหมครับเนี่ยกัดสีแดงๆนะครับระเรื่อ อันนี้เนี่ยอย่างขอบใบนี้ เนี่ยจะกัดแดงๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับสวยงามมากแล้วก็พื้น ดำๆแบบนี้นี่คือบอนสี ดาวอังคารนั่นเองนะครับ เพราะว่าจริงๆก็อยากได้หน่อเขานะครับแต่ว่ายังไม่เห็น พอดีผสมไม่ติดก็จะทำการผ่าเลยนะครับก่อนอื่นเราก็จะนำ ตัวก้านดอกเขาออกก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ ทำการ รื้อกระถางล้างหัวเรามาดูกันว่า หัวเขาพอที่จะผ่าได้ไหมเขี้ยวจะเยอะไหมเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ก็คือดาวอังคารที่เราทำการรื้อกระถางออกมาแล้วนะครับเนี่ย ใบ เงามากเลยเวลาเจอแสงดูครับนี่ดูความมันวาวเงาของเขา เดี๋ยวให้ดูหัวครับนี่ ราก เดินดีมากรากเยอะมากนะครับรากเยอะมาก ดูให้จบนะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปจะบอกว่า ทำยังไงให้รากเดินดีนะครับรากแข็งแรงดูให้จบคลิปนะครับจะบอกท้ายๆคลิปนะครับเคล็ดไม่ลับแบ่งๆกัน เนี่ยแตกแล้วใบนี้เขาแตกแล้วก็เนี่ยหลุดแล้วเราก็ออกเลยไม่ต้องเสียดายนะครับเพราะว่าพอเราผ่าหัวแล้วเนี่ยเราก็ต้องสละให้เหลือใบน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้เขาฟื้นตัวเร็วที่สุดนะครับการผ่าบอนสีเนี่ย พวกไอ้ใบอย่างเงี้ยไม่จริงๆก็ไม่ต้องเสียดายนะครับ เขาจะหลุดอยู่แล้วก็ให้เขาหลุดไปเลย นะครับนี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราผ่าหัวเสร็จแล้วเราก็ต้องสละ สละใบที่ เขาไม่แข็งแรงใบที่แก่แล้วออกนะครับเพื่อ ให้เขาฟื้นตัวเร็วที่สุดนะครับ นี่เดี๋ยวเราไปล้างหัวกันนะครับไปดู นี่ น้ำก็เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ ล้างหัว ดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ ดูว่าเขาจะมีเขี้ยวให้เราผ่าหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูก่อน อู้รากขาวดีมากเลยนะครับรากขาวมากๆมาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ต้นนะครับมาลุ้นกัน โอ้โหรากขาวขาวมากๆนะครับ นี่ เดี๋ยวทีนี้เรามาดู นี่นะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆ มีเขี้ยวอยู่นะครับมีเขี้ยวอยู่แต่ไม่รู้จะได้สักกี่ต้นนะครับอันหนึ่ง <laughs> มาลุ้นช่วยกันนะครับนี่ 2 3 4 5แล้วลองดูนะครับลองดูว่าจะได้สักกี่ต้น นะครับนี่ เดี๋ยวเราจะมา เคลียร์รากนะครับเคลียร์รากก่อน ครับส่วนต้นแม่เราก็ จะทิ้งใบ ออกไปอีกนะครับเพื่อ ให้เขาได้ฟื้นตัวเร็วๆนั่นเอง สำหรับอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ก็จะมีมีดนะครับมีดนี้ทำความสะอาดแล้วนะครับผมแล้วก็มี ตะแกรงเอาไว้สำหรับล้างชิ้นผ่าบอนนะครับชิ้นผ่าหัวบอนตอนนี้เราทำการแยกหัวของบอนสีออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้เคลียร์รากสำหรับ ต้นจอมนะตอนนี้ต้นแม่นะครับเนี่ยต้นแม่เหลืออยู่3ใบ กลายเป็นต้นจอมแล้วนะครับกลายเป็นต้นจอมแล้ว เราก็ทำการทาปูนแดงไว้นะครับแล้วก็พักไว้นะครับพักไว้ให้แห้งนะครับแล้วเราก็จะมา เคลียร์รากด้วยกันครับ ตอนนี้เราทำการเคลียร์รากเรียบร้อยนะครับเนี่ยเราก็จะได้ หัวบอนสีมาแล้วที่จะทำการผ่าแยกเขี้ยวนะครับ เนี่ยเราจะเห็นเขี้ยวของเขาเห็นไหมครับนี่ นะครับเขี้ยว นี่นะครับ นี่เขี้ยวของเขา ก็พอได้อยู่นะครับพอได้อยู่ เดี๋ยวเรามาแยกนะครับเรามาแยกดูว่าจะได้สัก เท่าไหร่นะครับตรงที่ไม่มีเขี้ยวก็ไม่ทิ้งนะครับเพราะว่าเขาก็ มีโอกาส เกิดเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าจะใช้ระยะเวลาในการเกิดนานหน่อยนะครับตรงที่ไม่มีเขี้ยวเขาก็จะค่อยๆสร้าง หาอาหารแล้วก็สร้างเขี้ยวสร้างรากขึ้นมานะครับเพราะว่า เคยผ่าตั้งแต่เข้ามาวงการบอนสีใหม่ๆนะครับผ่าชายชนผ่า เพชรเจ็ดสีอย่างเงี้ยนะครับ ตรงที่ไม่มีเขี้ยวเนี่ยก็ใช้ระยะเวลานานมากนะครับนานมากๆประมาณ7เดือนได้เขาถึงเป็นต้นขึ้นมานะครับแต่ถ้ามีเขี้ยวแบบนี้ ก็ระยะเวลา 25 ถึง 40 วัน ก็เป็น ต้นขึ้นมาแล้วนะครับ ออกใบงอกใบขึ้นมานะครับนี่ เดี๋ยวเรามาลองผ่าดูว่าจะได้สักกี่ต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์นะครับ มีมีดนะครับ แล้วก็จะทำการผ่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะแยกทีละเขี้ยวนะครับ ทีละเขี้ยว จากหัวบอนสีเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็ทำการแบ่งแบบนี้นะครับ แบ่งแบบนี้ได้ทั้งหมด 7 ชิ้น ใน 7 ชิ้นนี้เราก็มาแบ่งออกอีกนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเขี้ยวอยู่ในนี้ เห็นไหมครับ นี่คือเขี้ยวของเขานะครับ ถ้าเกิดเขี้ยวไม่เยอะมาก เราก็อาจจะใช้ชิ้นนี้อาจจะใช้ 2 ชิ้นนะครับ ผ่าครึ่งนะครับ มีทั้งแบบเขี้ยวและที่ไม่ติดเขี้ยวเพื่อให้เขาไปสร้างหัวสร้างรากสร้างเขี้ยวต่อไปนะครับนี่ อันนี้ก็เหมือนกันผ่าครึ่งได้นะครับ อันนี้มีเขี้ยวอยู่แล้ว บางต้นถ้าไม่จำเป็นก็วางไปทั้งชิ้นเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆจะได้โตไวๆนะครับ เพราะว่าไม่ได้เน้นปริมาณเน้นคุณภาพนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย วางไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าดูแล้วถ้าเขาไม่ได้มีเขี้ยวแทรกเข้ามาเยอะก็วางเป็นชิ้นเดียวไปเลยนะครับนี่ แต่อย่างตัวเนี้ยเขามีหลายเขี้ยวเห็นไหมครับนี่ อันนี้1เขี้ยว 2เขี้ยว แล้วก็ข้างบนอีก2เนี่ย3แล้วก็ข้างบนนี้อีก4นะครับ4 5 6 7 8ที่จะเกิดรอดชัวร์ๆนี่ประมาณ8ต้นนะครับ อันนี้นับเฉพาะเขี้ยวก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ8ต้น เดี๋ยวเราก็จะทำการแยกแล้วก็เดี๋ยวไปล้างน้ำสะอาดด้วยกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้ 11 ชิ้นนะครับ ทีนี้เราก็จะนำมาใส่ตะแกรงนี้แล้วก็ไปล้างน้ำด้วยกัน อันนี้ใส่ตะแกรงเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราจะไปล้างน้ำนะครับ น้ำสะอาดที่เราเตรียมไว้แล้วก็แช่ไว้ก่อนนะครับนี่เขย่าให้ยางเราจะเห็นน้ำเนี่ยขุ่นๆเห็นไหมครับนี่เราจะเห็นน้ำขุ่นๆนี่คือยางของเขานะครับนี่เห็นไหมครับยางเขาเริ่มน้ำเริ่มขุ่นแล้วนี่คือยางเขาเริ่มออกแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ ล้างยางเขาออก นะครับ แช่ไว้นิดนึงพอ เราล้าง ยางเขาออกแล้วเราก็จะนำไป แช่น้ำปูนใสนะครับน้ำปูนใสก็คือปูนแดงนี่แหละครับปูนแดงที่ตกตะกอนแล้วก็เป็นน้ำปูนใส นะครับจะนำมา ใช้ สำหรับ แช่ หัวบอนสี นะครับ เพื่อป้องกัน การ เน่าของชิ้นผ่านะครับเราก็ไปแช่ เสร็จแล้วเราก็พักไว้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวพามาดูน้ำปูนใสนี่คือน้ำปูนใสนะครับน้ำปูนใสก็คือปูนแดงที่เรานำมา เขย่าละลายในน้ำเปล่านะครับ ก็ตกตะกอนกลายเป็นน้ำปูนใสแบบนี้ นะครับเราก็นำมา ใช้ในการ แช่ชิ้นผ่าบอนสี นะครับนี่ เทลงไปสักเล็กน้อย นะครับพอประมาณก้นแก้ว นะครับเนี่ยน้ำใสๆแบบนี้เลย นะครับเป็นน้ำที่ตกตะกอนจาก ปูนแดงนั่นเอง นะครับหลังจากนั้นเราก็นำชิ้นผ่าบอนสีที่เราพักไว้เนี่ย มาแช่นะครับแช่ในน้ำ ปูนใส นะครับแบบนี้ โอเค ออกหมดแล้ว ทั้ง11ชิ้นอยู่ในนี้ นะครับแช่ไว้ สัก 3-5 นาทีนะครับอันนี้ก็เป็น สูตรที่ทางสวนบอนสีพระธรรมใช้จริงๆ สูตรของการ ผ่านะครับ สูตรของการผ่าไม่เรียกว่าสูตรดีกว่าเรียกว่าเป็นวิธีการผ่าของแต่ละสวนเขาก็จะมีวิธีการขั้นตอนที่แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ตายตัวไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแล้วแต่ว่าเราถนัดวิธีไหนเราก็ใช้วิธีนั้นแต่อันนี้เราใช้วิธีง่ายๆที่เรามีนะครับเราก็ทำที่เราทำได้นะครับ เนี่ยเราก็แช่ไว้ในระหว่างนี้ ก็จะไป เตรียม นะครับเตรียมอุปกรณ์ที่จะ ใช้สำหรับ ปลูกจอมนะครับ ต้นจอมที่ทาปูนแดงไว้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาบอกวิธีว่า ปลูกบอนสียังไงให้เขาฟื้นตัวไวแล้วก็ให้ บอนสีรากเดินดีแบบนี้นะครับจริงๆเคยบอกไปแล้วแหละนะครับแต่ว่ามาบอกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อบางท่านเพิ่งจะมาดูคลิปนี้คลิปแรกนะครับก็จะมาบอกว่าทางสวนบอนสีพระธรรมเนี่ยจะใช้ นี่เลยครับ นี่ จริงๆใช้ใบไผ่ก่อน ใบไผ่รองพื้นกระถาง แล้วก็ตามด้วย ถ่านนะครับเนี่ยถ่านหุงต้มเนี่ยนะครับเนี่ยถ่านดำๆอย่างเงี้ยนะครับ รองไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูหมักใบก้ามปูแห้งที่ตากแดดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็นำมาวาง หลังจากนั้นเราก็ปลูกได้เลย แล้วก็รดน้ำ เข้าตู้ได้เลยนะครับ รับรองว่าฟื้นตัว ไวรากเดินดีอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็คือ สูตรนะครับบอกสูตรแล้วก็ทุกท่านก็ไป หาวัสดุอุปกรณ์มาทำกันนะครับ ผมรับรองว่า รากดกแบบนี้แน่ๆนะครับ รากดกแบบนี้แน่นอนนะครับผม อันนี้เราใช้ ใบไผ่รองแล้วจริงๆจะเอาใบไผ่ลงก่อนแล้วตามด้วยถ่านก็ได้ หรือจะรองถ่านแล้วตามด้วยใบไผ่ก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็คือ ใบก้ามปูที่นี่ไม่ใช้ดินนะครับ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะครับ ว่า สูตรดินของสวนบอนสีพระธรรมที่นี่ สูตรดินปลูกก็จริงแต่ไม่ได้ใช้ดินเลยนะครับ ก็จะเป็น คือให้เขาย่อยตามธรรมชาติมันก็จะเป็นปุ๋ยเป็นดินไปเองนะครับเนี่ย ย่อยจากใบไม้ใบไม้นี่ก็เกิดจากการหมักแล้วนะครับ หมักแล้วแล้วก็ตากแห้ง หมักแล้วนำไปตากแห้งนะครับ แล้วก็นำมาปลูก รับรองว่าบอนสี โตไวสวยงามแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราแช่น้ำปูนใสครบ 5 นาทีแล้วเราก็มาเทออกนะครับ เทออกเลย นะครับ เทออกแล้วก็นำมา ผึ่งลมนะครับ ให้ หมาดๆนะครับผึ่งลมให้หมาดๆก่อนที่จะ นำลงบรรจุกล่อง นะครับ บรรจุกล่อง นี่ เราก็แยกไว้ เขาเริ่มกัดยางออกไปแล้วนะครับ อันนี้เราแช่น้ำปูนใสอย่างที่บอกก็คือเพื่อ ลด อาการ ชิ้นบอนเน่านั่นเองนะครับ การเกิดเชื้อราหรือทำให้ชิ้นเน่านะครับ แล้วก็แช่น้ำปูนใสไว้ อันนี้เราก็มาผึ่งลมให้แห้งหมาดๆ ในระหว่างนี้เราก็จะไปเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับ บรรจุชิ้นบอนสีด้วยกันนะครับ ในระหว่างที่เรารอให้ ชิ้นบอนสี แห้งหมาดๆนะครับ เราก็มา เตรียม อุปกรณ์ที่จะทำการ บรรจุชิ้นบอนสีนะครับ กล่องพลาสติก นะครับ เพอร์ไลท์ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เวอร์มิคูไลท์ผสมลงไปนะครับ อันนี้เป็น สูตรแล้วก็วัสดุ ในการ เพาะชิ้นบอนสีของทาง สวนบอนสีพระทำนะครับ ใครจะนำไปใช้ก็ได้นะครับ เป็นสูตรไม่ตายตัวนะครับ การผ่าบอนสีเนี่ยมีหลากหลายวิธีนะครับ ถ้าใช้แล้วเห็นผลก็เราก็มาบอกต่อๆกันนะครับ เนี่ยนะครับ นี่เป็นเพอร์ไลท์ นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำ vermiculite นะครับ ผสมลงไปนิดหน่อย นี่นะครับ พอละ แล้วเราก็ ทำการผสมเลยนะครับ ผสมไปเลย นะครับ ก็จะออกมา หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่เรา ผึ่งชิ้นบอนสีนะครับ ผึ่งลมให้แห้งพอหมาดๆแล้วเราก็จะนำมา บรรจุใส่กล่องนะครับ บรรจุใส่กล่องนี่ มีชิ้นด้วยนะครับ แล้วก็วางเฉยๆนะครับ ไม่ได้กด วางไปเลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็ งอกแล้วหาทิศทางขึ้นมาเองนะครับ วางลงไปเลยนะครับ นี่คือชิ้นผ่า ดาวอังคารนะครับ จะขึ้นกี่ต้น อันนี้ก็ให้คำตอบไม่ได้ แต่ที่ชัวร์ๆนี่น่าจะ8ต้นนะครับ 8 ต้น เพราะว่าเขามีเขี้ยวนั่นเอง เราก็เลย ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า เขี้ยวทั้ง8นี้ น่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็วางลงไป ครบแล้ว นะครับ ทั้งหมด 11 ชิ้นนะครับ แล้วก็มีเขี้ยวอยู่ประมาณ 8 เขี้ยว ก็มาลุ้นกัน นะครับ อีกสักเดือนหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไง นะครับ นี่ก็คือ ชิ้นผ่าบอนสีดาวอังคารนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝา เขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ดาวอังคาร แล้วก็วันเดือนปีให้เรียบร้อย นะครับ นี่ ดาวอังคารเห็นไหมครับ ดาวอังคาร 19 มิถุนายน 65 นะครับ นี่ เขียนชื่อไว้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ นำไป เก็บไว้ใน ที่ที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นที่ในร่มนะครับ ไม่ได้โดนแสงโดยตรงนะครับ ไม่ได้โดนแดดตรงๆนะครับ เป็นเก็บไว้ในร่มนะครับ เก็บไว้ในร่ม เขาก็จะได้อุณหภูมิที่พอดี รับแสงพอดีนะครับ แสงยามเช้า ส่วนนี้คือต้นแม่ของเขานะครับ ดาวอังคาร นี่นะครับ ลงกระถางเรียบร้อย ก็จะนำไปเข้าตู้ให้เขาได้ ฟื้นตัว แล้วก็สร้างรากสร้างหัว ผลิตจำนวนต่อไป นะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องที่จะอัปเดตมาให้ทุกท่านได้รับชมเกี่ยวกับบอนสีนะครับ จะพาไปชมบอนสีชนิดไหนก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เลยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับช่องบอนสีพระทำนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ หรือจะเป็นการผ่าหัว การบอก วิธีในการปลูกในการผสมดินปรุงดินนะครับ ให้ความรู้เป็นวิทยาทานนะครับสำหรับคนที่ชอบปลูกบอนสีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร